สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็มาพบกับนะ Ford Ranger ในรุ่น XLT นะครับเกียร์ออโต้นะฮะราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาให้ดูนะครับว่ามีการตกแต่งนะอะไรบ้างนะฮะ เริ่มจากสกู๊ปนะฮะฝากระโปรงหน้านะครับเป็นสีขาวตัดดำนะฮะแล้วก็ กระจังหน้าอันนี้เป็นแรปเตอร์นะครับนะฮะ ตัวหนังสือก็เป็นขาว เป็นแดงตัดดำนะฮะแล้วก็ ครอบไฟหน้านะฮะ ไฟหน้าเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับนะฮะ แล้วก็จะมีซุ้มล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะฮะแล้วก็ เป็นแบบมีหมุดนะฮะ ส่วนล้อแม็กนะฮะ ขนาดขอบ 16 นิ้วนะครับเป็นลายดอกไม้นะฮะ ยางก็จะเป็นยางของ Maxxis นะครับ เป็นตัว AT นะฮะ ดอกนี้สามารถวิ่งได้นะบนถนน ดำนะฮะหรือเป็นถนนลูกรังนะฮะนะครับตัว 700 AT 700 นะครับ ให้เกาะถนนดีครับนะฮะตัวนี้ XLT รุ่นใหม่นะครับกระจกมองข้างนี่จะเป็นดำเงาแล้วนะครับไม่ใช่โครเมียมนะฮะ เราก็จะมีครอบนะฮะ มือเปิดนะฮะตัวรอง กันสาดนะฮะ ราวหลังคา นะฮะ ติดแบบเท่ๆเลยนะครับ สติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะฮะ แล้วก็จะมี roll bar ด้านหลัง กันชนหลังเหล็กนะฮะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Outlander นะครับ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ นิยมนะฮะใช้ในรถยนต์ Ford นะครับ ก็จะมีหลาย รูปทรงฮะ Outlander นะครับ ครอบไฟท้ายนะฮะ แล้วก็มีปลายดาบ รุ่น Ranger นี้นะฮะไม่มีกล้องนะฮะด้านหลังนะครับ แต่จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับด้านหลัง 4 จุด กันชนเหล็กของ Outlander เช่นกันนะฮะก็เราก็จะใส่เซ็นเซอร์เข้าไปด้วยนะครับ ดูนะฮะสังเกตนะฮะ ก็คือตัวกันชนเขาจะมีเบ้าใส่ ที่สำหรับรองรับตัวเซ็นเซอร์นะฮะ ดูด้านขวานะครับ ส่วนด้านในรถนะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ มาจากโรงงานนะครับ XLT ตัวใหม่นะครับ มีเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะครับนะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับลูกค้า หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วเช่นเดียวนะฮะ multifunction นะฮะ ระบบล็อก Cruise Control ล็อกความเร็วอัตโนมัติมีมาให้แล้วนะครับ นะฮะ ที่เพิ่มเติมมานะครับ ก็เราจะมีระบบ ROM นะฮะ ROM นี่ก็คือเป็นระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะฮะจะมีอยู่ในรุ่นWildtrak นะครับ แล้วก็พวก Everest นะครับ อันนี้อยู่ใน XLT นะฮะ มีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์ออโต้6 สปีดนะครับนะฮะ160 แรงม้า เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ ตัวนี้ราคา 899,000 บาท นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณ